นมัสการปู่สี่ห้าครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพร
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม แล้วก็ นิมนต์ พระอาจารย์ปู่สี่ห้าเว้าสู่พี่น้องฟังโลดเนาะครับผม
มาติดตามแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ งวดวันที่สอง เลขออกวันที่สองเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิงมาเบิงใครอยากได้รับโบนัสหกล้านสิบสองล้านมาเบิง โบนัสสำหรับผู้ใช้แรงงานเมื่อ <laughs> ใส่แรงงานมาตอนหน่อยจนใหญ่เนาะ อ่า
โอ้เลขซองห้าแสน
ขนาดอายุห้าสิบหกสิบเกษียณแล้วก็ยังใช้แรงงาน อ่าใส่แรงงานเนี่ยมันถืกเด้อกันใส่แรงงานบ่ถืกแล้วเมื่อยเลย เออธรรมดา มื้อนี้เป็นมื้อชดเชยวันแรงงานคือวันจันทร์ที่สองขึ้น ขึ้นสองค่ำเดือนหกปีขานเนาะ อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลออกตรงวันที่สอง เลขที่ไม่มีในล็อกวันจันทร์คือหนึ่งห้าแปดดับอัตโนมัติติดหนึ่ง สิบเก้าประตูติดห้าสิบเก้าประตูติดแปดสิบเก้าประตูดับอัตโนมัติไม่มีเอามาติดตามแนวทาง เมื่อนี้ก็มีเลขประมูลซ่องลาง หกหมื่นแล้วก็ประมูล เลขประมูลห้าแสนบนอย่างเดียวคนไทยมาให้เลยเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีขอขอบคุณแนวทางที่นำมา บ่ท่านรู้จักเทียเนาะทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ยังบ่รู้จักเที่ยครับ
แต่พิเศษงวดนี้ เลขประมูลบน ห้าแสนเพิ่นเจาะมาให้เม็ดเดียว บนอย่างเดียวสามกับสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งตัวใครมีเลขในดวงใจเลขชื่นชอบก็จับมาใส่เด้อเลขสามก็เลขสี่ เพิ่นเจาะมาให้เม็ดเดียวแขนแขนเลยพี่น้องเลยเม็ดเดียวแขนแขนต้นต้นศูนย์เจ็ดสี่ ไม่ต้องกลับเพิ่นว่า
ครับ
แน่นอนขนาดศูนย์เจ็ดสี่ไม่ต้องกลับส้นเลขอาจารย์เลขสี่มาหลายงวดนี้เลขสี่ก็เลขเจ็ด ก็ อันนั้นบนอย่างเดียวมาดูเลขซอง เลขซองหกหมื่นเนาะล่างอย่างเดียวสองกับสี่มาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นเจาะมาให้เป็นแขนด้วยกันสี่หก งวดที่แล้วเพิ่นก็จอยแปดหาเนาะ
ครับผม
ก็ลำด้วยกันไปคนนี้เพิ่นจอยสี่หก ข้างบนเพิ่นจอยศูนย์เจ็ดสี่อ้าวก็มีซ้ำนี้นี่คือแนวทางเลขประมูลเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สำหรับผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาเพิ่นนำมาให้พวกเขารวยกัน
ครับ
สายวิ่งสายหลุดไม่ควรพลาดสามกับสี่มาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์มีเลขในดวงใจจับใส่เลย ชนศูนย์อาจารย์อยู่ศูนย์บนอาจารย์ก็ เนี่ยล่างล่างก็ส้นอยู่ล่างก็ส้นสี่อยู่ ล่างอาจารย์วิ่งเจ็ด ลองสี่เจาะเม็ดเดียวเจ็ดสี่ล่องสี่ศูนย์แต่ว่าสี่หกนั่นแหละมันก็มีเจ็ดสี่สี่ศูนย์สี่หกแต่ว่า สี่หกนี่ยกมาให้เป็นเลขประมูลเพิ่นแล้ว เลขของแนวทางของอาจารย์ก็เลขที่เหลือเจ็ดสี่กับสี่ศูนย์เม็ดเดียวข้างล่าง เจ็ดสี่วิ่งเจ็ด ส่วนแนวทางบนเอามาจากสูตรพิชิตความรวยยกมาเม็ดเดียวศูนย์สาม ชนที่เลขศูนย์กับสาม เนาะ
ครับ
เอออัศจรรย์อยู่เด้ เออ
ครับ
อาจารย์ให้วิ่งบนศูนย์แขนแขนเหมือนว่าสูตรพิชิตความรวยเนาะ
ครับ ครับผม
งวดนี้ได้ศูนย์รองเก้างวดที่แล้วได้ได้เก้ากับแปด อ่าเก้าไปบนหนึ่งเก้าแปดไปล่างห้าแปดสูตรพิชิตความรวยและเจาะเก้าหนึ่ง งวดนี้เจาะมีศูนย์สองศูนย์สาม แล้วก็เก้าสองเก้าสามอาจารย์ยกมาเม็ดเดียวคือศูนย์สามวิ่งศูนย์ก็มาชนนี่สามเลขประมูลเพิ่นแล้วก็ชนศูนย์ แขนแขนเลยพี่น้องเอานี่สามตัวตรงของอาจารย์
ครับ
ก็มีแนวทางเด่นๆซ้ำนี่เนาะนั่นก็เป็นเลขประมูลเพิ่นอะ ก็พิจารณาเอาตามความชอบ
ครับ
เนี่ยประมูล ข้างล่างก็สี่หกยกมานี่แล้วเจ็ดสี่ สี่หกอ่า เอาแคปเอาได้
ครับ
มันก็มีจริงๆแล้วก็มีเมื่อกี้ตัวเราก็มีหนึ่งชุด สองชุดตัวนี้บน แม่นบ่
ครับ
นอกจากอ่าสี่เก้าก็สี่หกอาจารย์มันดับตรงโตแต่ว่าก็แม่เป็นแนวทางเบาๆก็สิร่วมอยู่แค่ง่ายๆ เนี่ยชุดโต๊ด มีชุดโต๊ดเอาฝาก เอฟ ซี เนี่ย ที่เพิ่นมักชุดโต๊ด
ตัวต้องเข้าสามตัวตรงเลยเนาะครับเนาะ
อ่าชุดโต๊ดเขาดูนะยังไม่เคยพลาดเนี่ย
เข้าดูเข้าสามตัว แคปหน้าจอไว้ครับผม
เลขอาจารย์นะ บนตรงๆนี่เลขอาจารย์เนี่ยสี่รองเก้าก็ชนที่สี่ บัดที่นี่สี่เก้านี่ติดดับตรงโตแต่ว่าดับชนเด่นเด่นชนดับคือสี่หกสี่เก้าบน สามเก้าสามหกสี่เม็ดนี่ก็ มันมีเด่นเม็ดเดียวคือสี่เก้า สี่เก้าในเมื่อติดดับแล้วอาจารย์ก็เลยยกออกยกออกก็สิเหลืออยู่แค่ ศูนย์สามเม็ดเดียว สรุปแล้วบนก็ที่มีแค่ศูนย์สามกับเจ็ดสี่
ครับ
เจ็ดสี่ก็ส้นบนล่างสูตรนี่ อันนี้ชุดโต๊ดอ่าอันนี้ตัวตรงนี่นี่ อันนี้ตัวตรง อันนี้ชุดโต๊ดอันนี้ตัวตรงก็พิจารณากันเอา
แต่ว่าตามที่เมืองนี่เลขหลายใบอยู่แต่ว่าตัวเลขบ่หลายครับผม
เป็นสูตรที่ซื้อ
ครับเป็นสูตรซื่อๆครับพี่น้อง
สูตรที่ซื้อ
ครับ ตามที่เห็นเต็มหน้ากระดาษนี่
เนี่ย อันนี้ชุดโต๊ด
สังเกตก็ครับตัวเลขบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้
ชุดโต๊ดมันก็เข้าประจำอยู่แล้ว
เมืองเอาครับผม
อ่าชุดโต๊ดเข้าประจำอยู่แล้วก็ แล้วแต่ผู้ชื่นชอบเนาะชุดโต๊ด
ครับ
เข้าประจำอยู่แล้วพิจารณาเอาก็มีซ้ำนี่แหละก็มีเด่นเด่น
ครับ
เลขประมูลเลขซองเพิ่น
นี่ประมูลหาแสนเนาะ
เออเลขประมูลหาแสน ส่วนแนวทางอาจารย์ก็นี่แหละแนวทางเลขวิ่งใครชอบ เป็นแนวทางของอาจารย์เอง
เมืองโดยภาพรวมแล้วเลขคือกันเนี่ยนะครับทั้งเลขอาจารย์ศูนย์เนาะแล้วก็เลข
เออ
อันนี้มาสามบนสามกับสี่เลขประมูล สามกับสี่ครับผมตรงกัน
สรุปแล้วเลขอยู่ศูนย์สามเจ็ดสี่บนล่าง
ครับผม
เนาะ
ครับ
ศูนย์สามเจ็ดสี่มีแค่นั้นบนล่าง
ครับ เลขตัวเดียวกันเลยครับผม
มันที่เพิ่มกันมากคือสี่หกเม็ดเดียว
ครับ
สี่หกเม็ดเดียวล่าง อันนี้เลขแนวทางเลขวิ่งอันนี้แนวทางเลขวิ่ง
สรุปแล้วโดยรวมนี่คือเลขเข้ากันหมดเลยครับเนี่ย
อ่า
ครับ
เพียงแต่อันนี้ซ่องประมูลเพิ่นเนาะ
ครับ
ยกขึ้นมาอันนี้เลขวิ่งเข้ากา อันนี้สำนันอันนี้เป็นโต๊ด
เลขซ่องประมูล หกหมื่นกับสี่หกนาะครับเนาะ
อ่า
สี่หก
ซ่องประมูลหกหมื่นกับสี่หก
ครับสี่หก
อ่างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ แปดห้า
ให้แปดห้าครับให้เอ้ย
วันนี้เพิ่นเจาะให้นี่นี่
ห้าแปดนาะครับ
อืม
ห้าแปด
อ่าแต่ งวดนี้เพิ่นเจาะให้พิเศษปกติ
อืม
เลขประมูลซ่องหาแสนนี่เพิ่นสิบ่เจาะมาให้เด้ แต่ว่างวดนี้เพิ่นพิเศษเพิ่นเจาะมาให้ศูนย์เจ็ดสี่ เม็ดเดียวแกน
ให้ เม็ดเดียวนะครับแขนแขนเป่งเป่งเลยตัวนี้
ๆอืม
ถ้ามันพลิกแข้งเอาก็ได้เนาะครับเนาะ เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ก็ได้
หก หกประตูล้นแล้ว
ครับ
กับ สี่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ไม่ทันแล้วแนวทางก็แล้วแต่ไผมัก
พลิกแข้งเอาละครับต้องมีลูกสู่ลูกส้นเนาะครับนั่นยังสิได้
แข้งเอา อืม
แต่ว่าถ้าสายวิ่งนี่ง่ายครับ
ครับ
ครับผมง่าย
ง่ายครับ
ครับสายวิ่ง
สายวิ่งนี่ มีทุนจักหน่อยแน่นี่โอ้
อืม
ครับถ้าได้โชคได้มานได้ เงินได้ทองก็ถ้าจะร่วมบุญกับพระอาจารย์กับเบอร์โทรก็อยู่นี่ละพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมปู่สี่หาอาจารย์ต้นเศรษฐีครับผมสายสร้างครับ แบบมา ขุดบ่อกอศาลาครับผมสร้างกุฏิน้ำพระอาจารย์พระอาจารย์ยังว่าอยู่สิสร้างกุฏิให้ญาติธรรมอยู่
สายวิ่งสายวิ่ง อืม
ครับผมเห็นหลังง่ายๆว่าสั่นโอ้ดีใจครับผมได้ยินแล้วก็ได้
ติดแอร์พร้อมรถมันยังบ่ฮ้อน
ครับ
ติดแอร์ก็ห้องธรรมดาห้อง รับประทานฉันกาแฟกัน
ครับ ครับผมนั่นแหละครับ
อ่า ห้องสัมมนาฉันกาแฟ
ครับ
ห้องพักผ่อนก็ติดแอร์รถ
ครับ
ห้องคุยกันก็ติดแอร์รถ จังสบาย
บาดนี้ท้ายคลิปนี้อยากให้ปู่สี่หาอวยพรให้ เอฟ ซี นะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนี่เป็นไงคือแห้งแท้ครับผม
อ่า โอ้ หลายครับอาจารย์ก็เสียงเปลี่ยนอยู่นี่
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บมีทุกที่มันก็พิจารณาเรื่องศีลเนาะ ศีลข้อที่หนึ่งปาณาติปานี่ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่เฮาอายุยืนเด้ ข้อที่สองอทินนาทานาเฮาบ่ลักเล็กขโมยน้อยของของเฮาก็อยู่ครบ ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาเฮาบ่ผิดอ่า เฮาบ่ได้ประพฤติผิดในกามหรือว่าบ่ได้ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นก็สิเฮ็ดให้เฮานี่มีทรัพย์สมบัติมีร่างกายแข็งแรง มุสาเฮาบ่ได้ยุแย่หรือว่าบ่ได้ใส่ร้ายไผบ่ได้พูดปดมดเท็จแก่ใคร อ่าคำว่ามุสานี่เฮาก็สิมีวาจาศักดิ์สิทธิ์มีวาจาไพเราะอยู่ตลอดเวลาพูดก็พูดแต่สิ่งที่ดี ศีลข้อที่ห้าสุราเมรยะกันเฮาเลิกได้อดได้เฮาก็บ่มีความมึนเมาเฮาก็สิมีร่างกายแข็งแรงบ่เป็นบ้าเป็นใบ้เป็นบอคือเขาย่างกันคือซุมื้อนี้พวกย่างๆน่ะ เออมันคล้ายๆกับอันซอมบี้เออสิบ่มีโอกาสเป็นแนวนั้น
ครับ
ก็คืออานุภาพแล้วเพิ่นก็มาจากการรักษาศีลเนาะ
ครับ
คันที่ว่าการรักษาศีลเฮาก็มาพิจารณาเรื่องการกินของเฮาอีก เออบ่ว่าพระบ่ว่าโยมเด้โรคภัยไข้เจ็บคือเฮาเฮ็ดมาแล้วเนาะทำมาแล้วในอดีตบางทีบ่แม่นชาตินี่บางทีอดีตชาติก็เป็นไปได้
ครับ
แต่บางครั้งแล้วเราควรไม่ควรประมาทมงคลสามสิบแปดประการอเสวนาจะพารานังนะเริ่มต้นพิจารณาได้โลดจังได๋ก็เป็นมงคลในชีวิตล้านเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ดีๆคือเริ่มต้นจากตัวของเรานี่แหละเริ่มต้นหาคนดีเริ่มต้นจากตัวเราแล้วเราจะประสบแต่สิ่งที่ดีๆอยากมีร่างกายแข็งแรงพ่อแม่พี่น้องให้ปลอดภัยเด้อซุมื้อนี้อยู่ไสก็ขอให้ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บอยู่ไสมีอายุยืนอยู่ไสมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเพิ่นว่าเป็นลาภอันประเสริฐ เพราะฉะนั้นดื่มน้ำหลายๆกินน้ำหลายๆเอา
ครับ
ผู้ใดเคยกินข้าวหลายๆก็อดลงมาหน่อยๆเด้อช่วงนี้
ครับผม ครับ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะร่างกายเราปรับบ่ทัน
ครับผม ครับ
แต่อาจารย์ก็เสียงเปลี่ยนอยู่เด้แต่ว่าเปลี่ยนเป็นมหาเศรษฐี
ครับ
ว้า จากเศรษฐีเปลี่ยนเป็นมหาเศรษฐีได้บาดนี้เสียงบาดนี้เออ
<laughs> ครับผม ครับ
ธรรมดาเด้
สาธุครับพระอาจารย์ครับผม
เออเอาให้เรื่อยๆให้เรื่อยๆ
ครับเอาพี่น้องสาธุเอาเด้อครับผมพรจากปู่สีหาอาจารย์ต้นเศรษฐีครับผม ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ
เออ